แต่เวลานี้เศรษฐกิจมันแย่มันพังบวกกับพี่น้องที่ออกมาเคลื่อนไหวทั่วประเทศเนี่ยขอฝากไปถึงท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ให้ท่านประชุมพรรคประชาธิปัตย์โดยด่วนโดยใช้มติที่ถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหาทางออกให้กับประเทศชาติดีกว่าปล่อยให้บ้านเมืองของเราไปอย่างไม่มีจุดหมายแบบณเวลานี้ เราจะชุมนุมภายใต้รัฐธรรมนูญเท่านั้นวันนี้เรามาหาคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยขอร้องให้ เจ้ากระทรวงซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับได้ลาออกจากการเป็นร่วมรัฐบาลโดยด่วน การชุมนุมที่หน้ากระทรวงพาณิชย์ของเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีที่รวมกลุ่มกันเป็นคณะราษฎร 63 นะครับการชุมนุมของเราก็ยังย้ำด้วยความสันติอหิงสาปราศจากอาวุธและชุมนุมอยู่ภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญที่เราทำได้และเราจะไม่มีการใช้ความรุนแรงใดๆทั้งสิ้นมาวันนี้ เราต้องการ มาเตือนหรือมาบอกท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ด้วยและก็ตอนนี้เป็น รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ด้วยปัญหาเศรษฐกิจกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเป็นกระทรวงที่หาเงินเข้าบ้านเราหาเงินเข้าประเทศแต่เวลานี้เศรษฐกิจมันแย่มันพัง ดังนั้น แล้วบวกกับพี่น้องที่ออกมาเคลื่อนไหวทั่วประเทศเนี่ยขอฝากไปถึงท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ว่าให้ท่านประชุมพรรคประชาธิปัตย์โดยด่วน นะครับ โดยใช้มติที่ถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล นะครับเพื่อหาทางออกให้กับประเทศชาติของเรานะครับ ดีกว่าปล่อยให้บ้านเมืองของเราไปอย่างไม่มีจุดหมายแบบณเวลานี้ซึ่งเราก็ได้เห็นท่านจุรินทร์ก็ต้องเห็น พี่ๆสสพรรคประชาธิปัตย์พี่น้องสสพรรคประชาธิปัตย์ท่านก็คงได้เห็นการกระทำของ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาที่สั่งให้มีการสลายการชุมนุม เมื่อ วันที่แยก ปทุมวัน นะครับซึ่งการชุมนุมของน้องเขาก็บอกอยู่ว่าเขามีการเลิกกันเวลานู้นเวลานี้เขาไม่ได้มาปักหลักชุมนุมเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องการสลายการชุมนุมไม่ควรที่จะไปสลายเขาซึ่งเด็กตัวเล็กตัวน้อยต้องถูกยิงด้วยแก๊สน้ำตาอย่างเงี้ยมันไม่มีความเป็นธรรมเลยซึ่งพรรคประชาธิปัตย์มีบุคคลสำคัญในรัฐบาลแล้วก็ในสภาหลายคนอย่างเช่น คุณชวนหลีกภัยซึ่งเป็นประธานสภาอยู่แล้วนะครับก็ควรที่จะร่วมกันหาทางออกเพื่อบ้านเมืองให้น้องๆพวกผมนะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาได้หาอนาคตของเขาเองไม่ใช่มาวางกรอบยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีไปวางอนาคตให้กับพวกเขาอย่าลืมนะครับอันนี้มันไม่ใช่ยุคเต่าล้านปีอันนี้เป็นยุคแห่งการโลกาภิวัตน์แล้วยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านไปสู่ ความทันสมัยความก้าวหน้าแล้ว เพราะฉะนั้นครับผมขอร้องให้พรรคประชาธิปัตย์และพรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวออกจากการเป็นรัฐบาลแต่โดยด่วน พี่ๆสื่อก็ระวังถูกแกงเหมือนกันนะฮะ เมื่อล่าสุดก็เมื่อวานนี้ผมก็ประกาศอยู่นะครับว่าไม่ให้ไปตรงนั้นแต่ตอนแรกอ่ะผมอาจจะมีพูดไปบ้างว่าจะไปห้าแยกปากเกร็ด แต่พี่ๆสื่อก็รู้แล้วเราใช้ฮ่องกงโมเดล ฮ่องกงโมเดลก็คือการชุมนุมที่แบบไม่มีจุดหมายสามารถเคลื่อนตัวไปได้ ให้ไวที่สุดได้เพราะฉะนั้นก็ท่านไม่ต้องอะไรมากการชุมนุมของพวกเราอยู่ในความสงบอยู่แล้วนะครับ